สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ วันที่ 20 กว่าๆนะครับผม เดือนธันวา 2567 ส่งงานนะครับผม ใกล้ปีใหม่ ลูกค้าก็มาจัดชุดแต่งรอบคันนะครับ สเกิร์ตหน้าครับซีลซิลิโคนนะครับ มี สติ๊กเกอร์ไปให้นะครับผม มีตะแกรงไปให้ด้วย สเกิร์ตข้างก็คันนี้เป็นงานซีลซิลิโคนนะ ซีลซิลิโคนนะครับ สเกิร์ตข้างครับผม แต่กันชนท้ายก็จะไม่ซีลซิลิโคนเหมือนทุกครั้งนะครับ หมุดก็หมุดโรงงานนะ กล้องโฟกัสเปล่าวะ
ได้ยังไง มันลากมันไปบอกไม่ต้องหนี
เหลือแค่ข้างบนนะครับ ไม่ได้ใส่ แก๊ปหลังนะ ลิ้นนะครับผม ไปกับกันชนนะครับ เป็นงาน 2 ชิ้นนะ แต่อยู่ใน เซตเดียวกัน นี่ครับผม บอกได้เลยนะครับว่า พักหลังมานะครับ งาน ขึ้นกับรถทุกตัวเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นกับรถก็ มันก็จะไม่สนิทนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นกับรถทุกตัวนะครับ งานมันเลยออกมาช้าหน่อย สเกิร์ตข้างด้านขวาครับ ซีลซิลิโคนเหมือนกันนะครับผม เกอร์ให้ครับ ลองตรงศูนย์ทุกอย่างครับผม นี่ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ เมื่อคืนมีลูกค้าภูเก็ต ทักมาอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่า จะยังไงนะครับผม
ถ้ามันชนตูดอะมอไซค์กระจกมันก็แตกแต่ไม่โดนเลย
ทุกวันนี้เศษกระจกยังอยู่ในโรงงานอยู่เลยไม่ออกยังไม่ออกไปหมดเลยนะ
ลูกค้าจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณครับ